เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในตือเสี่ยวเสียง ท่านจอมยุทธน้อยท่านมีนามว่าอะไร นามของข้าแซ่ตือ ชื่อของข้าคือเสี่ยวเสียง และข้ากำลังเดินทางเข้าสู่ ยุทธภพ มีกระตุกด้วยมังกรไร่รำ ร้องไห้เลยเว้ย <laughs> ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องเป็นตอนนี้ เฮ้อเสร็จข้าละไม่ไงฮะนี่ตัวเรานี่หว่า ฮะ ฮัชชิว <laughs> แอบอยู่ในพงหญ้าเหรอวะ อ๋อแอบอยู่บนต้นไม้ แล้วข้าควรจะช่วยผู้ใดดีช่างเป็นตัวเลือกที่น่าปวดหัวซะจริงอะนะ เจ้าคิดจะช่วยคนชั่วนั่นจริงๆเหรอเจ้ารู้ผลที่ตามมาของการกระทำเช่นนี้หรือไม่ พูดมากน่ารำคาญซะจริงข้าจะมัดเจ้าไว้ก่อนนะ เจ้าหาเชือกมามัดมือปราบหนุ่มเอาไว้อย่างแน่นหนา เจ้าสัมผัสบางสิ่งที่นุ่มนิ่มโดยไม่ได้ตั้งใจเอ้า ฮะ เจ้าเป็นสตรีงั้นเหรอไปฮะเราช่วย เจ้าจับตรงไหนนะระวังมือเลยสิ <laughs> เอาข้าช่วยแก้ปัญหาของท่านแล้วคราวนี้ท่านช่วยข้าบ้างได้มา จอมยุทธน้อยมีอะไรให้ข้าช่วยเหลืองั้นล่ะ ดูเหมือนข้าจะหลงทางแถมตอนนี้ไม่มีเงินเหลือเลยนะช่วยพาข้าไปออกไปจากที่นี่ได้มานี่เจ้างั่งเราต่างก็เป็นชาวยุทธเหมือนกันนะเจ้าต้องอยู่ข้างข้าสิ หน้าไม่อายฉกฉวยโอกาสตอนผู้อื่นลำบากเป็นจอมยุทธเช่นใดกัน <laughs> คอยดูเถอะข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ พูดมากน่ารำคาญซะจริงอะข้าจะมัดเจ้าไว้ก่อน <laughs> เจ้าหาเชือกมามัดหญิงคลุมหน้าไว้อย่างแน่นหนาเอาแล้วว่าเจ้ายอมรับคำแนะนำของมือปราบและพาสตรีคลุมหน้าไปที่ศาลเจ้าร้างที่อยู่ใกล้เคียง ระหว่างทางหญิงคลุมหน้าให้ความร่วมมืออย่างน่าประหลาดใจและไม่มีท่าทีต่อต้านใดๆในที่สุดเจ้าก็มาถึงศาลเจ้าร้างถึงแม้จะทรุดโทรมไปบ้างแต่อย่างน้อยก็เป็นสถานที่ที่พักพิงได้ชั่วคราวได้และก็ด้วยประการฉะนี้ข้าถึงได้มาอยู่ที่อารามร้างกับท่านมือปราบยังไงล่ะ หลังจากที่เราได้พักที่ศาลเจ้าร้าง แม่นางรั่วเฉียนเสีย ก็ได้ให้เราแบบว่าพักผ่อนฟรีสไตล์นะระหว่างนี้เราก็ออกมาสำรวจด้านนอก แล้วก็ เราก็เดินทางไปที่ป่าสาบสูญ ได้พบกับคำขอของนายพรานใช่ไหมแล้วเราเข้าไปดูใหม่สิ ครั้งที่แล้ว ดูเหมือนว่าเราจะโดนงูฉก แต่ว่ารอบนี้ ตอนนี้เราเหนื่อยล้ามาก เราคิดว่า <laughs> เราหาของกินแล้วก็ น่าจะกลับเลยหรือเปล่าเก็บดิ เก็บยังไงวะเก็บไม่ได้นะ ความแข็งแกร่งไม่เพียงพอที่สามารถนั่งงั้นเหรอ ข้าว่าข้าควรจะ กลับไปพักดีกว่านะ เพราะว่าข้าเพิ่งตุยจากเหตุการณ์งูฉกไป เราขอข้ากลับไปที่ศาลเจ้าร้างกันสิ หวัดดีแม่นาง รั่วเฉียนเฉียว จอมยุทธน้อยตือต้องการประลองข้าหรือไม่ ครั้งนี้ข้าจะใช้พลังกำลังเพียง3ส่วนโปรดระวังให้ดีไม่ไม่ไม่ ข้ายังไม่พร้อมนะ <laughs> ข้าขอพักก่อน ความแข็งแกร่งไม่เพียงพอที่จะนั่งสมาธิข้าขอนอนได้ไหม นอนก็ไม่ได้เหรอเนี่ย พักผ่อน2ชั่วยามนะ ฟื้นฟู สถานะพลังชีวิตของข้ามันดูตรงไหนวะ <laughs> ตอนนี้พลังชีวิตข้ามี28มียาเติมพลังให้กินไหมล่ะ วัตถุดิบ ข้ากินปลาได้ไหมฟื้นฟูแรงกาย ต้องการให้ตือเสี่ยวเสียงใช้ปลาเฉาหรือไม่ใช่ แรงกลุ่มเพิ่ม ผักฟื้นฟู MP ฟื้นฟู MP อันนี้ฟื้นฟู MP หมดเลยนะ ฟื้นฟู MP 100แล้วก็เลื่อนลด50แรงกายฟื้นฟู ก็ดูเหมือนว่า ข้าจะทำอะไรมากไม่ได้นะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก2ชั่วยาม ก็จะต้องกลับ3เคอร์ข้าเยาะเย้ยแม่นางสตรีคุมหน้าหน่อย แกมาแล้วปล่อยออกไปอย่างเงียบๆเจ้าจะทำอะไรอะ เฮ้อข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก ตรงนี้ข้าทำอะไรได้บ้าง ดับเทียนเหรอ จุดดับจุดดับจุดดับ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย จอมยุทธน้อยตือ เจ้านี่อยากจะมาลองกับข้าเหลือเกินนะ ลงมือเลย2เคอร์แรงกาย10สู้คนเดียว ข้าว่าข้าสู้เจ้าไม่ได้ <laughs> 3เคอร์ข้านอนซะหน่อย พักผ่อนสองเคอร์อ่ะ ก็ดูเหมือนว่าจากอาการบาดเจ็บของเจ้าฟื้นฟูได้หลายส่วนแล้วพร้อมจะไปกันแล้วหรือยังล่ะ ข้าเกือบจะหายดีแล้วพร้อมที่จะไปได้ทุกเวลาแล้วล่ะ ฮะ คิดจะไปจากที่นี่งั้นเหรอดูซิว่าวันนี้เจ้าจะไปไหนได้ เฮ้ย รังนกนางแอ่นสิทธิ์รังนกนางแอ่นเหรอในที่สุดพวกเจ้าตามหาข้าเจอสักที พลาดไปแล้วจริงๆเชือกธรรมดาจะไม่มัดคนระดับนี้ได้อย่างไรกัน พี่น้องทุกท่านโปรดฟังข้าคนชั่วตรงหน้านี้ก็คือรั่วเฉียนเสียน้องสาวของหัวหน้าสำนักเทพมือปราบส่วนเด็กข้างๆนางชื่ออะไรนะช่างมันเถอะ วันนี้พวกมันทั้งคู่จะต้องตาย ในเมื่อกลายเป็นเช่นนี้ก็ไม่มีอะไรต้องพูดอีกลงมือเถอะ เฮ้ย แล้วพลังชีวิตข้า ตือเสี่ยวเสียงเข้าร่วมการต่อสู้เรื่องลงได้สูงสุด6ตัวละครเอาชนะศัตรูทั้งหมดเงื่อนไขการแพ้สมาชิกของเราพ่ายแพ้ เริ่มต่อสู้ผ่าวายุ เราฆ่าตายเลย พลังชีวิตข้าไม่มี ทั้งสองต่างก็มีฝีมือในเชิงยุทธและเด็กคนข้างๆก็มีเล่ห์กลมากมายหากเราปล่อยมันไปแล้วก็อนาคตต้องกลายเป็นภัยร้ายแน่จัดการพวกมันให้เรียบร้อยที่นี่เถอะ ชายวัยกลางคนท่าทางเข้มงวดจริงจังเหรอ กล้ากระทั่งลงมือกับคนจากสำนักเทพมือปราบดูเหมือนว่านางลกนางแอ่นนี่จะใจกล้าไม่น้อยเลยนะ ฮะ เฮ้ย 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 สุดยอด โอ้โห โดนเก็บเรียบเลยอ่ะ อ๋อเราต้องแพ้ตามเนื้อเรื่องเหรอ เสียเพราะความเรินเล่อของเจ้าจะเกี่ยวจะเอาชีวิตมาทิ้งเพราะพวกโจรกระจอกกระจอกและเกิดทำให้สำนักเทพมือปราบต้องเสียชื่อแล้วนี่เตรียมตัวกลับไปรับโทษด้วยแล้ว เอารับทราบท่านพี่ท่านหัวหน้าโอ้ จอมยุทธน้อยตือจนกว่าจะได้พบกันใหม่ อ้าวไปเฉยเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วข้าล่ะ ฮะ ตอนนี้ข้าก็บาดเจ็บเช่นเดิมเอ้ามีอะไรอีก เฮ้อนี่อะไรอะ ดูเหมือนจะเป็นวรยุทธ์เกี่ยวกับหมัดอะไรสักอย่างแฮะ เฮ้ย ข้าไม่เข้าใจว่ามันมีความหมายว่าอะไรนะ แต่ดูเหมือนว่าข้าจะยังไม่เชี่ยวชาญวิชาหมัดพอที่เขาจะเข้าใจวรยุทธ์นี้ ข้าจะกลับมาดูเมื่อวิชาหมัดของข้ารุดหน้ามากกว่านี้ โอ้ ดูพลังชีวิตข้าสิ พลังชีวิตข้า264กลับมาเหมือนเดิมแล้วแฮะ โอ้ วิถียุทธของข้าคะแนนความรู้ปัจจุบัน รู้เท่าทัน ใช้คะแนนความรู้2แล้วนี้อ่ะ โอ้ ลมไฟป่า อิน ฟ้าผ่า ตอนนี้ มีคะแนนความรู้7เอ้ยเหลือ3แล้ว เริ่มต้นก่อนอันนี้เราอัพอะไรไปวะเนี่ย <laughs> อัตราโจมตีต่อเนื่องบวก 1% อ๋อ โอ้ ปัดป้อง 2% คริติคอลภูเขาป่าหลบหลีก สวนกลับ ความแม่นยำเหรอข้าว่าข้าเอาปัดป้องไว้ด้วยก็แล้วกัน อัพเลย นี่ไง เก่งแบบทั้งบูทั้งบุญความสามารถของข้า พวกนี้ต้อง ค่อยๆอัพไปนะ อ่ะทีนี้ ตัวข้าเองต้องทำอะไรต่อ เดินทางไปสำรวจหมู่บ้านไร้นามไปที่หมู่บ้านไร้นามบางทีเจ้าอาจจะสามารถเกี่ยวกับวิธีการออกจากที่แห่งนี้ได้คำขอของนายพรานข้ามี quest อยู่2 quest ที่ต้องทำ เรื่องราว ของสำนัก จุดเริ่มต้นของการฝึกปรือ ความรู้สึกของผู้คนความลับของเสี่ยวเป่าโอ้โห ข่าวลือไม่มีอะไร โอเคงั้นก็ต้อง ข้าจะต้องก้าวเข้าสู่ยุทธจักรแบบชายเร่ร่อนแล้วสินะ ตอนนี้ข้าเหนื่อยล้านะ แล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะเที่ยงคืนข้าว่าข้าต้องนอนก่อนซะมั้ง แล้วรุ่งเช้าข้าค่อยเดินทางนะ พักผ่อน4ชั่วยาม เรียบร้อยฮัชชิว ทำไมข้าจาม <laughs> อ่ะ หลิวสือป่า นายพรานหมู่บ้านไร้นามต้องการให้เจ้าช่วย ไปข้าไปที่หมู่บ้านไร้นามมันก่อน ชาวยุทธเหรอ วันนี้เจ้าคิดว่าอย่างไรหากยังปฏิเสธที่จะประลองการข้าจะต่อคอยตามรังควานเจ้าทุกวัน ยอมรับคำท้าเข้าสู้ตัวต่อตัว ปฏิเสธคำท้าข้าไม่สู้กับท่านหรอก <laughs> ฮะพรุ่งนี้ข้าจะมาหาเจ้าอีกอย่าคิดว่าข้าจะยอมถูกไล่ไปง่ายๆ ไปไกลๆไปชาวยุทธไป ข้าตอนเนี้ยอ่อนดอยมาก <laughs> คำขอของนายพราน ว่าแต่ว่าท่านหลิวสือป่า อยู่ไหนก่อน ข้าจะเจอเขาได้ไหมเนี่ย พวกเด็กๆทำอะไรกันเหรอ ไหนดูซิวัยรุ่นขี้สงสัยเหรอ อยากออกไปเล่นจัง ข้าคือผู้แนะนำที่รู้ทุกอย่างและสามารถบอกเจ้าได้ทุกสิ่งนามว่าเปาต้าถิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่น้อยใดๆที่เกิดขึ้นรอบๆหมู่บ้านแห่งนี้ข้ารู้ทั้งหมดดูจากท่าทางแล้วเจ้าน่าจะเพิ่งมาถึงหมู่บ้านนี้ใช่ไหมใช่แล้วละข้าเพิ่งมาถึงและยังไม่คุ้นชินกับสถานที่แห่งนี้เลย แม้หมู่บ้านแห่งนี้จะไม่ใหญ่นะแต่ที่นี่มีเรื่องยุ่งยากเยอะเกินกว่าที่เจ้าคิดข้าขอมอบแผนที่หมู่บ้านให้ข้า หมู่บ้านที่ข้าวาดเองนี้ไว้ให้เจ้านะหมู่บ้านนี้ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรจำเป็นต้องมีด้วยงั้นเหรอ แน่นอนเจ้าเห็นพ่อค้าเล่ในหมู่บ้านไหมเขามาขายของที่นี่เป็นปีแต่กลับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมู่บ้านนี้มีแปลงผักแล้วก็ชาวนา อ๋อแบบนี้แผนที่ก็ดูมีประโยชน์จริงๆสินะขอบคุณท่านพี่มากเลยนะครับ เรื่องเล็กน้อยหากเจ้ามีอะไรสงสัยอีกก็มาหาข้าได้ทุกเมื่อยังไงข้าก็ว่างอยู่แล้ว ได้แผนที่หมู่บ้านไร้นามเฉยเลย แต่เวลาข้าจะเปิดดูข้าเปิดยังไงอะ <laughs> ไหนดูซิ สิ่งของ อุปกรณ์สินค้าแผนที่เนี่ยเหรอ หมู่บ้านไร้นาม ดูแผนที่ มันดูยากอย่างนี้กันเลยงั้นเหรอ บ้านนายพราน ไปบ้านนายพรานเลยแล้วกันนะคำขอของนายพราน เขาต้องการให้ข้าทำอะไรนะ อ้าวไม่อยู่ซะด้วยสิ ข้าว่าข้ารักน่องไก่นี่ไปก็ดีนะ <laughs> แล้วเขาอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยข้าว่าข้าเอาซ่อมตรงนี้ไปได้เนี่ย ได้ไหม ได้แฮะซ่อมเหล็ก ลูกธนู ลูกธนูสุดยอดเลย หมามันจะกัดข้าไหม ไม่กัดแฮะ แล้วข้าก็สามารถตัดไม้ตรงนี้ได้หรือเปล่า นี่ ได้เศษเงินแล้วก็ ต้องหาเคียวนะ โอเค ข้าตกปลาได้ไหม เฮ้ย ข้าสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยสินะ แล้วข้าหานายพรานก่อนแล้วกัน นายพรานอยู่ไหนไม่รู้ วัวมอมอ อุ้ยขุดแร่ตรงนี้ได้อีกนะ เริ่มขุดดีกว่า ข้าได้แร่มาเพียบเลย คนเหมืองนี่ตัดไม้ตรงนี้ได้นะ เริ่มโป๊ก โป๊ก ไม่มีเครื่องมือจะเก็บเกี่ยวได้อย่างไร ต้องใช้อุปกรณ์เพื่อเก็บเกี่ยวให้ตายสิ ได้แค่นี้กันเหรอ ตรงนี้ล่ะ เอ้าก็ข้ามีขวานแล้วนี่นะแล้วขวานข้าหายไปไหน บ้าจริงเชียวสิ่งของ ซ่อม อาวุธ เกราะเครื่องประดับทั้งหมด ไม่มีแฮะ หมอไปโถเวิง ข้าคุยกับเขาหน่อยก็ได้นะ ข้อเจ้าหนูข้ามีเรื่องจะขอร้องเจ้าหน่อยนะ ผู้ว่าโสท่านไม่จำเป็นต้องสุภาพแค่บอกข้าว่าท่านต้องการสิ่งใด ข้าได้ยินมาว่ามีคนพบเห็นลิ้นจือในป่าที่สาบสูญดังนั้นข้าจึงเดินทางหลายพันลี้เพื่อออกตามหาและการค้นหาครั้งนี้ก็กินเป็นเวลานาน10 ปี ตอนนี้ข้าแก่มากแล้วและร่างกายก็อ่อนแอข้าไม่มีเรี่ยวแรงพอจะไปหาได้อีกต่อไปข้าอยากจะรบกวนให้เจ้าไปที่ป่าสาบสูญและดูว่าเจ้าจะพบร่องรอยของเห็ดหลินจือหรือไม่ เอาละข้าจะช่วยท่านหาเห็ดหลินจือเองนะ ไม่ต้องกังวลไปตราบใดที่ข่าวเกี่ยวกับเห็ดหลินจือในป่าสาบสูญเป็นจริงข้าจะตามหามันให้เจอและมามอบให้ท่านอย่างแน่นอน ฮะ ตอนนี้ข้ายังไม่เจอในพรานหลิวสือปาเลย บ้านในพรานงั้นเหรอ หลิวสือป่า ช่างตีเหล็กหวังต้าฉุย ข้าตีอะไรเพิ่มได้มา โอ้มันต้องใช้ ไม้มีดทำครัว น้ำบาดาลหายากกระบี่ไม้ถุงมือหนัง ข้าสร้างอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ข้าว่าข้าออกไปดีกว่านะ ข้าก็เดินแปลกๆนะเพราะว่า ข้าเดินไม่ถนัด <laughs> ข้าสามารถเอาของขายคนขายเนื้อให้ได้ไหม จอมยุทธน้อยเตอถ้าเจ้าต้องการอะไรก็บอกมาได้เลย ข้าจากแลกของข้าไม่สนใจเราเอามันกลับไปเสียเถอะนะอ้าว ข้อมูลล่ะ อ๋อข้อมูลตัวละครของท่านเอง ของขวัญ ไม่มีของให้ท่านนะขายล่ะ หากเจ้าไม่ขายสิ่งเหล่านี้ให้กับข้าข้าเกรงว่าไม่มีผู้ใดต้องการซื้ออีกแล้วละ ข้าไม่มีของขายท่านนะ <laughs> สรุปแล้วข้าไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา พ่อค้าหาบเร่ มีอะไรให้ข้าช่วยไหม ท่านมีอะไรขายอ่ะข้ามีสินค้าหลายหลายหลายอย่างเลยแบบเรียนขั้นลายมือภาพวาดภูเขาหิมะผงเขียนคิ้วชาดอกไม้แดงโอ้โหไม่ซื้อนะ ข้าไม่ค่อยมีตังค์นะ ว่าแต่ท่านนายพรานเขาไปไหนกันนะ อันนี้ใครวะเนี่ย การออกท่องเที่ยวไปทั่วเมืองเหมือนน้องชายเตอคงลำบากไม่ใช่น้อยนะ ท่านมีเบ็ดขายปะล่ะเชิญเลือกดูตามสบายเลยปลาคาร์ฟปลาเฉาปลาตะเพียน ข้าอยากได้เบ็ดมากกว่า แม้ไม่ต้องการซื้อแต่มิตรภาพก็ยังคงยั่งยืน โอเคไม่มีอะไรนะ นี่มีของให้ข้าเก็บอีกแล้ว เก็บมาสิโอ้ไม่ได้อีกนะ โอเคดูเหมือนว่าข้าจะอยู่ในหมู่บ้านนี้มาเป็นพักนึงแล้วแต่ก็ไม่ได้เรื่องเลย อันนี้บ้านใครวะ หัวหน้าหมู่บ้าน ข้าละงึดจริงๆเลย ข้าว่าข้าใช้เมาส์เดินแบบนี้ดีกว่า <laughs> อันนี้โอ้มีของนะ ชายวัยกลางคนภาคเพียรเหรอ ให้ข้าช่วยอะไรไหม สนทนากันหน่อยนะ ทุกสิ่งที่เติบโตในทุ่งนาเป็นผลจากการทำงานหนักของข้าอย่าได้แตะต้องมันสีสวยนะ เหรอ ข้าไม่ยุ่งก็ได้นะน้ำขอน้ำหน่อยน้ำสะอาดแล้วก็ แป้งสาลี ได้ข้าวด้วย แจ่มไปเลยนะ วัวนี่ข้าคุยได้ปะ มอ มีข้อมูลด้วย มีพลังโจมตีต่างหากฮะ ป่าละข้าว่าข้าออกไปจากที่นี่ดีกว่า ตรงนี้ก็ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง ตรงนี้ก็ตันเอ้ยลงได้นะ ได้ป่าวะ ไม่ได้แฮะ เฮ้ยตรงนี้นี่มีของ 88 อีแปะ สุดยอด โอเคข้าว ข้าว่าข้า น่าจะไปที่ป่าแหละ เผื่อจะได้เรื่องได้ราวอะไรบ้างป่าสาบสูญ ทีนี้ข้าจะจัดการงูตัวนี้ยังไง ข้าว่า เปิดก่อนได้โปรดนะ มา ฟอ โจมตี ไอ้ โจมตี ปุ้งเรียบร้อย ได้อยู่นะ ฮะ นึกว่าเก่ง มีงูหลายตัวแฮะ เลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยง อันตรายแฮะ มีลูกเบอร์รี่ด้วย ข้าจะไปให้พ้นงูตรงนี้ยังไงวะ ฮึบฮึบโอ้โห มา ข้าถอยมานี่ก่อนแล้วก็ ครุย มีอะไรให้โจมตีปะล่ะ ยาผงสมานแผล ฟื้นฟู SP ได้ โจมตี ปรู โจมตี ปรู เจอเพลงขลุ่ยของข้าเข้าไป บอกเลยว่างูฟอฟอสยอง ไอ้งูนี้เยอะ ข้าเลี่ยงได้ไหมไม่ได้นะ มา โอ้มันฉก เป่าปีปรุง ปรุง ฮะ ลอยถ้อย ข้าตัดไม้ได้ไหม อันนี้อะไร โอ้ ไส้เดือน ต่อให้เราไม่เก่งพอที่จะเก็บเกี่ยวด้วยมือเปล่าข้าได้ไส้เดือนมาตวงว่ะ <laughs> ไม้นี่ล่ะไม่มีขวานโอเค โอ้ ข้าว่าข้าสู้ไม่ไหวนะ เป่าปีดูปรึง ปรึงแต่ข้าโจมตีแบบ double ใช่นะ ได้อยู่นะ ตรึง นี่ข้าสามารถปัดป้องได้อย่างดี ตรึง โอ้แลกกันแลกกันแลกกัน ตรึง โอ้32ติดคลีงั้นเหรอ เป่าปีไปตรึง ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวชิวไหวชิวไหวชิวแข็งใจไว้ ตรึงเรียบร้อย โอ้ ดูเหมือนว่า ข้าสามารถพาพยันอันตรายพวกนี้ไปได้ เจ้าตัวน้อยทำตัวดีๆอยู่นิ่งๆนะ เฮ้ ค่ายหัวหน้าโจรโจรภูเขาเอาละข้ามีผลไม้เล็กๆอร่อยอร่อยนะอยากกินแม่ โอ้เอานี่ไปกินเฮ้ย มันหลอกตีหมู คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นแค่สัตว์หน้าขนอย่ามาขวางทางข้า ไปหาสมบัติดีกว่า ฮะ แฮ่ อะไรยังมีอีกงั้นเหรอเจ้าตัวน้อยเจ้าตัวน้อยอย่าโมโหเลยนะข้ามีผลไม้นะ <laughs> บ้าจริงทำไมผลไม้ต้องหมดเวลานี้ด้วย ข้าคิดว่าจะจัดการคิดว่าข้าจะจัดการข้าได้ง่ายๆงั้นเหรอฮะเอาผงปูนของข้าไปกิน เฮ้ยตรงนี้อีกสองตัว โอ้โดนดักหน้าดักหลังแล้วสิแต่มันเป็นโจรนะแล้วนิสัยไม่ดีด้วย รู้ไหมว่าจะต้องใช้ท่านั้นจะบังคับข้าเองนะ ช่วยด้วยจ้า เหรอ คนพวกนี้ถูกหมูป่าโจมตีข้าควรจะช่วยเขาไหมนะ ทนดูเฉยๆไม่ได้หรอกหาเรื่องเองแท้ๆอย่าไปยุ่งดีกว่า ไปให้พ้นนะ เฮ้อ สมบัติของข้าตายเลยเว้ย <laughs> ก็เรื่องของเจ้าอะนะเพราะว่าเจ้าไปรังแกหมูป่าแบบนั้นน่ะเจ้าไปหลอกมัน แต่ว่าที่ข้ากำจัดหมูป่าเพราะว่า มันขวางทางข้าข้าก็เลยกำจัดมัน มันคนละเหตุผลกันพวกนี่สมบัติ เปิดที่ หากเปิดแล้วกุญแจทองแดงจะถูกใช้เปิดเลยขวานอย่างดีว้าว ข้าก็ตัดไม้นี่ได้สิ เนี่ย โป๊กโป๊กโป๊กว้าว สุดยอดปลาทับทิมสีส้มใช่นะ หมูหมูหมูโอ้โหย โอ้ยหมูหลายตัวเฮ้ย ดูเหมือนว่าสถานการณ์ไม่ดีนะ ข้าคิดว่าข้าต้องเติมเลือดก่อน โอ้ย โอ้ย เอาไงวะ ยอมแพ้ในการต่อสู้งั้นเหรอ ไม่ข้าจะสู้กับพวกเจ้า ไหวเหรอวะ ไม่น่าไหวนะ ไอหมูบ้า ข้ายอมแพ้ดีกว่า จะถูกนับว่าแพ้คุณต้องการยอมแพ้ไหมยอมแพ้ เขาเรียกว่า รู้หลีกเป็นหลบรู้หลบเป็นปีกเอ้า มันนับว่าค่าโอเวอร์เลยงั้นเหรอ
So close to the glow, hey to light that I will hold. Now it's time together was love. Show me how stars fall down and to shine bright. Wherever you go, that I'll be your side, so that we can see through the night. There's a word I'll keep through all time.